เอาจะเปิดร้านแล้วพี่น้องมา
เปิดผ้าม่านกั้น
เปิดแล้ว เปิดจิเด้อพี่น้องเด้อนี่
เออเปิดผ้าม่านกั้นแล้ว
มาดู มาดู
อ่า
ขนาดปิดผ้ายังได้ขายอ่ะคิดดูสิอ๋อทัวร์มาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่โอ้ยซอยจุ ตอนนี้ ลาบอีสานแบบแท้ๆลาบร้านนี้บอกไว้เลยว่า
โรงเรียนจะเอาอะไรนะครับ
เอาข้าวครับ
เอาข้าวโอ้
ข้าว
พอไหมครับ
น่าจะพอ
บรรยากาศดีนี่
การดี ครับเสียวัฒน์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่ที่ถนน R3A จากสนามบินเชียงรายมุ่งหน้าสู่อำเภอเชียงของอำเภอเชียงแสน
ครับผม
วันนี้จะพามากินลาบ เจ้าเดิม
เดี๋ยว
วันนี้
ไหนป้ายอยู่ไหน
นะ เอ้า ปกตินี่มันเขียนว่าอะไรลาบซ่า5 ดาว
เอออันนี้เป็นอะไรเนี่ยเมล็ดข้าวโพด
วันนี้เป็น789วันใกล้วันหวยออกหรือเปล่า
อ่า
นะเดี๋ยววันนี้มาบ้านผู้หลวงดาวอีกรอบหนึ่งพี่น้อง
อ๋อ
เราจะวันนี้เราไปไหนเสียวัฒน์
เราจะไปไม่อาย
เราจะไป Happy Birthday
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ช่างขวัญ
ช่างขวัญ
ไม่รู้ตัวด้วย
ไม่รู้ตัวนะ
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ตัวอีก
ไม่รู้ตัว
พอไปถึงพอดีผมไม่อยู่นะ
เรียบร้อย
ผมมาเชียงราย
ไม่เขาเซอร์ไพรส์กว่า
อ๋อเขาเซอร์ไพรส์กว่าเราอีก
เขาเซอร์ไพรส์กว่าเรา
นี่เราอยู่นี่ ร้านลาบพ่อหลวงดาว
อ่า เอา
ลาบก้อยซอยจุเจอพายุนิดหน่อย นะ เจอพายุนิดหน่อย
ล้มแหล่ไม่ล้มแหล่แต่มีก็มี
แห่งเปิดโดนป้ายแห่งเก่าว่ะ ไปรถส้น
ปาด
โอ้รถแหกโค้งมานี่คุณตามมา
ปวดทั่ว
โอ้ ปหลวงสวัสดีครับปหลวงดาว
โอ้ สวัสดีครับ
โอ้แต่งตัวเป็นคาวบอย อันนี้เดี๋ยวนะอันนี้เปิดร้านเปิดก่อนมานี่ เปิดจะได้เปิดเกินเดียว ก็มาตามก็มาเลยเดียว นี่เปิดละนี่เปิดอยู่เนาะ โอ้โหหนึ่งตอนนี้เก่าแล้วครับพ่อหลวงแกเก่าแล้วป้ายไม่เอาละ
อ่ะ เอาละ
ป้ายก็ไม่เอา
ลูกค้ารู้ละลูกค้าประจำ
ร้านก็ไม่เปิดอีก หรือว่านี่เป็นมุมไพรเวทส่วนตัว
อ่าใช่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 บังสายตานิดนึง
บังสายตานิดนึงไปไหนแล้วพ่อหลวงมานี่ก่อน
อ่า
พ่อหลวงนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาได้มาหลายรอบแล้วนะมาได้มาหลายรอบแล้ววันนี้จะพา เสียวัด
ครับ
มาชิมลาบซ่า5
โอ้
ดาวลาบที่นี่ ใช้เนื้อจากบ้านไอริสปาริสแม่มันเนื้อสด
อ่า
ครับครับครับ
ๆดีแท้เที่ยขม
อ่ะ
ครับผม
แค่
ตรงนี้ไปไหนพ่อขายมวนบ่
ม่วนครับ
อ่า
รถ ขายแซ่บจนรถมาซนป้ายเลยบ่
ต้นพ่อยังบ่ทันเฮ็ดเอาขึ้นเลยเนี่ยเพราะว่า
อ
โอ้
จังสิไอ้ให้ช่างให้หลานเฮ็ดให้ใหม่อยู่
๋อ
โอ้
ไม่ล่ะจังสิเอามา
อืม
ช่องนี้ถ้าใครมากินนะครับมาจากถนนบายพาสให้สังเกตป้ายขายเมล็ดข้าวโพดเมื่อกี้เนี่ย
ครับ
ป้ายเขามีอยู่ป้ายเขามีอยู่
789 นั่นแหละมันคือเวลาลาบ
เดี๋ยวต่อไปจอไปทางคุณนั่นสิเป็นธงสีแดงนี่คือ
ป้ายเขามีอยู่ โอ
อ๋
้
สีเขียวเนี่ยคือเปิดเพราะว่ามันบังตัวนี้เขาแลนว่าถ้าบุญ
อ๋อ
อ๋ออ๋อถ้าเขียวนี่
เจดีย์
อ๋อ
เอาดำมาเลยไหม
ฮะ
เอาดำเลยดีกว่าไหมปิด
โอ้ไม่ได้ดำเลยมันต้องเอาเขียว
เอาเขียว
อ๋อ
ไฟเขียว
แดงแดงกับเขียว
มานี่มีอย่างไงมานี่มีอย่างแซ่บๆไหม
กับนี่คือเก่าเหรอครับ
มีคือเก่าโอ้เสียว่าจะไม่เคยมากินอ่ะ
นะคือเกา ครับยังครับ
ลาบที่นี่แซ่บมีลาบมีก้อยซอยจุ
อืมอืม
ต้มเนื้อนี่เหมือนไปกินในงานบุญเลย
โอ
ร้านนี้อร่อยจริง
้
มานี่คันอยากได้บักบวบกับผู้ด่า
อ๋อ
ของกินนี่เก็บได้สบายครับผัก
โอ
โอ้บักลิ้น้ฟ้าลิ้นโฟนี่เก็บเอา
นี่นะครับเก็บ
โอ
โอ
ได้สบายมากเลย
้คัก้คักคักแต่ว่าเวลาไปเก็บอะไรก็ระวังรถระวังลาหน่อยนะ
ครับ
กลัวตอนเราไป
กลัวเดียวเนี่ยกลัวพ่อกลัวเลย
อืม
ถ้าพัดรถลงมานี่
อืมโอ้
อืม
10 ล้อกับลงนี่อ่ะ
เอา
ทั้งลูกมัน
โอ้
อืม
เป็นถนนในต่างระดับลงมานี่เนี่ย
อ
อื
ม
หน้าลาดืพ่อเนี่ยลงมาเนี่ยมันบูบลงมานี่
ม
อืมอ่ะวันนี้กินอะไรดีเนาะ
ครับครับเนี่ย
อย่างแรกเลยลาบ
ยังเดิมๆอยู่นี่ละของพัด
เอาลาบ แล้วก็เอาลาบเอาก้อย
อ่า
ต้ม
อ่า
บะหมี่ย่างเนาะวันนี้เนาะ
โอ้ยบ่มีครับบ่ไหวสองเท่านี่ ไง
สองเท่าเนี่ยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้สั่งอย่างไรนี่
อ่า
ทีมงาน
มีซอยจุ้ด้วย
ลอตเตอรี่ ขายลอตเตอรี่ก็จากคนเมืองเลยพุ่น
อ๋อ
แล้วก็ขาประจำอยู่เป็นบ่ตัดผมไม่บ่
พอเสีย
โอ
อ๋อ้ ไฟจำไม่ได้ไฟว่าเมื่อไหร่ไอ้ได้ก็ไปขายซื้อมืออยู่
<laughs>
อันนี้ลูกค้าประจำไม่ได้นี่
เดี๋ยวเปิดออกซะบัน
อ๋อเปิดแล้วเอาจะเปิดร้านแล้วพี่น้องมา
เปิดผ้าม่านกั้น <laughs> เออเปิดผ้าม่านกั้นแล้ว
เปิดแล้ว เปิดจีเด้อพี่น้องเด้อนี่ นี่มาดู มาดู
อ่า
ขนาดปิดผ้ายังไม่ขายอ่ะคิดดูสิ
เป็นไงเล่า เป็นไงเล่า
ขนาดปิดนี่
อ่า
นึกว่าเป็นมุม private
อ่า
ไม่ได้มากับกิ๊กมันบอกครับนี่ อ๋อหลานเนาะอ๋อนึกว่าปิดผ้าไว้นึกว่ามากับกิ๊ก
<laughs>
เอา
อืม
ลาบเอาลาบ ลาบแซ่บมากลาบที่นี่เหมือนลาบอีสานเป็นอาหารอีสานนะครับที่นี่ลาบแล้วก็เอาซอยจุ
อืม อ่า
แล้วก็เอาต้มขมอร่อยมาก
อ่า
ไม่ต้องสั่งเยอะเพราะว่า มันเยอะอยู่เดี๋ยวเราดูเพิ่มมีอะไรกินอีก ตามมาจะไปทางการก่อน
ค่ะสวัสดีค่ะจ้า
สวัสดีจ้า เป็นยังไงจำได้แล้วบ่
จำได้แล้ว จำได้แล้ว
เดือนหนึ่งเธอหมดไปเยอะกับพี่เขาดีนะเธอจำไม่ได้เลยรางวัลที่หนึ่งไม่ถูกสักทีนะ
เงินมาพ่อกับแปะได้เนาะ
แปะได้พ่อไหม นี่
เครดิตดี
เจ้าประจำแปะได้นะ ขาประจำ289เอาไปไหนแล้วเจ๊มนสวัสดีเจ๊มนก่อนสวัสดีนะครับวันนี้เราไปลุยกันเชียงใหม่นะครับเจ๊มน ไปเชียงใหม่
ไก่นะคะ
ไปเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ไปเซอร์ไพรส์แต่เขาก็จะเซอร์ไพรส์กลับ
ถ้าเขาเซอร์ไพรส์เรากลับนี่เรา <laughs> หงายเงิบ
เย่ใช่ไหม
หงายเงิบ
วันนี้เซวัตเอารถอะไรเอารถฟอร์ดไปเนาะ
ครับ
ผมก็มีสลิงไม่ได้ไหมเผื่อลากรถผมหน่อยบางทีแบบติดโคลน ติดโคลน
ไม่เป็นไรหรอกเขาช่างขวัญบอกว่าก่อนหน้านั้นเขาบอกว่าทางสะดวกทางสบาย
ตอนนั้นบอกตอนหน้าแล้งไง
ทางดีมีเซเว่นเขาบอก
ทางนี้มีเซเว่นนะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวเรารอดู เมนูเป็นร้านเล็ก ๆ ที่ว่าผมมากินแล้วรสชาติแบบอาหารแบบบ้านๆจริงๆเออแกทำอาหารแบบอีสานแท้ๆแบบ
แต่ว่าอีพอยังน่ากินแซ่บ
ก้อยก็ก้อยอีสานเพราะว่า พอลงแล้วแกก็เป็นระดับถึงผู้ใหญ่บ้านเนาะผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ เขาก็
ย่ามนั่นอันลูกบ้านมาหา
ชอบ ชอบทำกับข้าวเออเวลามีการมีงานมีบุญอย่างก็ให้กินบ้านพ่อหลวงแล้ว ตัวมาแล้วมาแล้วพี่น้องนี่โอ้ยซอยจุ แล้วนี่ ลาบอีสานแบบแท้ๆลาบร้านนี้บอกไว้เลยว่านุ่ม หอมอร่อยวัดเอาข้าวมาเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้เสียวัดเอากระติกข้าวมากินหน่อย
ติกใหญ่
เสิร์ฟพร้อมผักโอ้แต่ว่าลาบก้อยเป็นแซ่บได้พี่น้อง
ป้าเธอกันแท้หน้ามันคือใสดีแต่ว่า ใส
คันแทนาใหญ่ๆเนาะอันนี้แซ่บเลย ตีข้าวมาหน่อยเอากระติกข้าวมาหน่อย มาเลยวัดเอาข้าวมา
ลุงเด่นจะเอาอะไรนะครับ
เอาข้าวครับ
เอาข้าวโอ้
ข้าว
พอไหมครับ
เออน่าจะพอ ข้าว 10 บาท
เป็นไง 10 บาท
อย่างใหญ่
อย่างไงกินกัน
ร้านนี้ไม่ขาดแคลนครับนี่เข้ามาถึงก็มีแคน
ไม่ขาดแคลน
แล้วก็มีกระติกข้าว
<laughs> ไม่ต้องไปไหนแล้วเรากินหมดนี่ก็ไม่ไปไหนแล้ว
เมื่อกี้เจ๊มนบอกว่าถ้ากินเยอะขนาดนี้ไล่กลับอำเภอเทิงนะ
เออนั่นแหละเอา
เจ๊มนบอกบ้านลองไหวมีนาเป็น100 ไร่ก็ ไม่พอกินนะ
งั้นเราเก็บดีกว่าเนาะ
เก็บเถอะ
เดี๋ยวจะโดนไล่กลับบ้าน
เดี๋ยวจะโดนไล่กลับบ้าน อันนี้ก็เป็นต้มขมพี่น้อง
เอาเก็บก่อนเอาเก็บก่อน
คือต้มแบบบ้านๆเหมือนเราไป ขึ้นบ้านใหม่กินแขกแตกงานอะไรประมาณนี้ก็จะได้เมนูที่นี่ โอ้นี่เป็นแจ่วจุไง
โอ้
ข้าวคั่วใหม่ๆพริกป่นใหม่ๆ นี่ร้านนี้ก็กับเขามีเฉพาะแค่นี้มีอย่างอื่นอีกบ่พ่อ มีอย่างอื่นอีกบ่ตำมะฮุงยังสิมีบ่ บ่มีนะขายแต่เนื้ออย่างเดียวบ่
อืม
ขายแต่ลาบกับก้อยอย่างเดียว
โอ้
ลาบก้อยซอยจุ๊จะกินอย่างอื่นพ่อทำไม่ไหวแบบทำกับสองคนกับยายเนาะ
ทำดูแล้วมัน ไม่ไหว
เออไม่ไหวไม่ไหวโอเค
อื ม
ไปไม่เป็น
ครับ
ไปไม่เป็น
สมมติเราเป็นร้านสายเนื้อแล้วกันใครอยากกินเนื้อก็แนะนำร้านนี้แล้วกันนะมาเดี๋ยวเราชิมดูพี่น้องบางวันตอนเที่ยงนี่เต็มเลยพ่อเนาะ
ครับ
เต็มเลยครับทุกวันเนี่ย
ทุกวันนี้ก็เต็มเลยเนาะ
เต็มครับ
เออ ส่วนมาก ตอนนี้น่าจะเป็นลูกค้าประจำก็เยอะแล้วของพ่อเนาะลูกค้าประจำเข้ามากินข้าวกันกินอะไรกัน ประเทศลาวก็มา
โอ้สปปลาว
โอ้ ไม่แล้วมากินลาบก้อยนี่แล้วมาตั้งกินข้าวกันดีกว่า
อืม
มันมีเมนูอยู่ประมาณนี้ เพราะว่าเขาทำสองคนตายาย
ปกติพ่อทำหลายอย่างอยู่ที่คืออยู่กันสองตายายมันไม่ไหว
ครับ
โอ้อันนี้
อ๋อย่อเหรอ
ย่อแล้วย่อแล้ว
ไปย่อมาแล้ว
ย่อมาแล้ว
ครับ
นี่
เมื่อกี้ขยายบอกหันกล้องขยายเนาะ
เอาว่าเสวัส
เออโอเค
องค์เขาลงเลยไปล้างมือมาแล้วใช่ไหมเมื่อกี้ลองชิมดูนะลองชิมให้เสวัสชิมหน่อย เสวัสจะไม่เคยมากินร้านนี้เนาะ
ยังครับผม นี่ถ้าลุงเด่นไม่พามาก็
ผมมากิน2-3 รอบแต่ว่ามาก็ยังแบบ ตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยลองชิมดู
อืมอืมอืม
เนาะ เนื้อเด้งๆเพราะเนื้อใหม่มากนะเนื้อร้านไม่มันครับไม่มีแบบเนื้อเมื่อวานเรามาขายวันนี้ โอ้น้ำลายไหลมากเลย เธอเอาลาบสุกไหม
เป็นยังไหวมา
หรืออะไรสั่งอะไร
เอาสะดุ้งจักหน่อยบ่
เออเอาสั่ง
ก็ เอาลาบสะดุ้งจักหน่อยเนี่ย
เด็ดอยู่เด้อเด้อ
ฮะ
ลาบสะดุ้ง
ลาบ
หน่อยนิด
ก็เอาก้อยสะดุ้งแล้วขอดีเพิ่มหน่อยนึง ขมๆใช่ไหม ให้น้ำมันชิมดูน้องฝ้ายลองชิมดู
ชิมชิมชิม
ร้านนี้เป็นยังไง เหมือนไปเที่ยวงานบุญงานอะไรทางอีสานไหม เหมือนไปแบบงานพระเวทงานขึ้นบ้านใหม่ ต้ม ลองชิมดูต้ม ต้มนี่ก็จะเหมือนแบบ ไปขึ้นบ้านใหม่อ่ะ เป็นแบบต้มแบบ คือเราเอาเนื้อสดวันต่อวันไงที่อื่นอาจจะเป็นเนื้อแช่แข็งเนื้ออะไรอย่างเงี้ย
แค่แหล่งวัตถุดิบที่พ่อไปเอามาก็รู้แล้วว่าคัดสรร
ครับ
ร้าน
ลองชิมดูน้ำซุปแก น้ำซุปนี่ก็คือเหมือนกับ เราไปเที่ยวงานแต่งงานอย่างเงี้ย
ผมอำลำพี่น้อง
เนาะผมแบบพอดีพอดีนุ่มนวล นี่แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับ ลูกพ่อใหญ่ไหวนะเซียวพ่อใหญ่ดาวบ่
เสี่ยวพ่อใหญ่ดาว
แล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับพริกกับกระเทียม เป็นยังไง รสชาติแบบ ไปกินข้าวบ้านญาติตัวเองอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นไหมไม่เหมือนร้านอาหารเท่าไหร่นะ
เหมือนเราว่าไปหาพี่หาน้องแล้วลาบกินกันเอง
นี่แกก็ทำแบบเหมือนแบบมีงานบุญงานอะไรเงี้ยแกก็ทำให้กินอย่างนี้เลย เกือบอำลำ ซอยจุซอยจุพี่น้อง
โอ้
น้ำจิ้มแกนี่
เห็นว่า
ใช่ได้
มาอีกแล้ว ยกหนึ่งพอดี
โอ้เพียบ
ปลาตอง
น้ำลายปุ๊น้ำลายปุ๊น้ำลายปุ๊ กับรถกับรถ
เจ้ามากนะเลย
เก่าวะผมว่าผมกินน้ำไหนมันคือเก่าน้ำนั่นไหน ลาบ
แบบเนาะ
บอกมากินน้ำไหนก็คือเก่า
ครับ
บ่เปลี่ยนแปลงนะ อาเดียที่เดียก็คือเก่า
จาง
รสชาติมันคือเก่าอ่ะ
รสชาติคือเก่าเนาะ
รสชาติมันคือเก่า
พี่แกเผ็ดมากเลยวันนี้
เผ็ดเผ็ดเผ็ดเมื่อกี้ก็
นี่ดูเนื้อเด้งๆเอาแช่เพี้ยมาสุดเหมือนสุดนั่นเลย เนื้อมันจะแน่นๆอ่ะ
ไปไต้ก็มาลืมเนาะนาเล ไปเล่าไปยังว่านาเลยังไม่กินว่านาเลเด้
เด้งๆ โยมชิมดูวันนี้ชิมต้มเนื้อหน่อย ต้องไปเอามาตั้งแต่ประมาณ6 ตี 5กว่า พ่อไปเอาเนื้อมาแล้วก็มาสับแล้วก็มาต้มเลย
สายเนื้อเนาะแนะนำ
อันเนื้อ
สายเนื้อครับ
เอาจ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรค่ะ
มีไม่หลายเมนูนะครับมี
เอาสี่กล่อง
มีลาบมีต้ม มีก้อย
มิจู
จุเนื้ออย่างเดียว เพราะว่าถั่วดิบก็ไปเอาบ้านแม่มันมา
ถ้าใครไม่กินดิบก็คั่วได้
สั่งคั่วได้
คั่วก็มีหลายแบบ
พ่อไม่ได้ซอยบางๆเขาเลยนะแบบหนาๆเลยนะเออ
จะเอาที่ทำงานก็ได้เพราะอยู่ใกล้ๆ
เผ็ดไปหน่อย
ลูกค้ามาเรื่อยๆจะจริงเหมือนแม่ว่าแหละ จะมาให้ขายส้มตำให้ขายยำอีกมันไม่ไหวละ เมื่อก่อนมียำไส้ตันมีอะไรด้วยมันไม่ไหว
ขายสองคนตายายไง
ค่ะ
เนาะ คนจะอยากเข้า นั่งดูไหม ซูชิเอ้ยว่าจะโทรบอกพี่ดา
แกคงจะรออยู่นั่นแหละ โทรบอกกินข้าวเสร็จโทรบอกเลยนะ
พี่ดาหม่อมธนาแดกหม่อมธนาดิบ ก็มาเที่ยวญี่ปุ่น5 วัน เนาะเอาเลย กินไปน้องลองดู
ที่จริงๆ ต้องเผ็ดแต่ก็อร่อย
เนื้อสดมากครับ เนื้อที่เขาเชือดวันต่อวัน แล้วเจียวไปครับนี่เจียวเผ็ดไปหน่อย เจียวอร่อยมากเลย เนาะ อ่ะเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกัน พี่น้อง แหลมสะดุ้ง เออ แก้วออกมา
นั่นละเพิ่งโชคชะตามันถูกกัน
แซ่บ
ถูกหวยไปถาม ลอตติดมา
ผู้ใดถูกหวย
มันหามันซื้อดอก
อืม
มูลอตเตอรี่เริ่มโชคมา
ลอตเตอรี่เมืองเลยเนาะ
ครับครับโอ้ลูกเรียนนี่ก็อ้วนลงมาบ้านี่
ฮะ
บ้าโตน้ำหนักขึ้นเท่าไหร่เนี่ย
ถอยกล้องนี้ไง
แล้วเนี่ย
คือเก่าคือเก่าวันบอก
คือเก่าอยู่ดิ
ไม่
น่ารักน่ารัก
แค่มองดูหน้ามันเต็มนิดหน่อย
มันบวมบ่
ไม่เนี่ย คนแววจะเป็นพ่อเลี้ยงอย่างนี้แหละ
หน้าไง
เอาลอตเตอรี่มาอีกจะหาใบด้วย ส้มตาก
หน้ามันเริ่มจากไงหน้ามันเริ่มจากราศีเริ่มมาไง
ทุกวันนี้ผมประกบเสียวัดอย่างเดียว น่าจะได้น้อยกว่าเสี่ยวัดนะ
นี่ไปทางไหนอะตอนนี้ไม่เคยเห็นหากินอยู่แถวไอ้อ่าวใต้นู่นเหรอ
อันนี้เหรอครับ
ครับ
มาแล้วอยู่แม่ฮ่องสอนเนี่ย
ขึ้นมาแม่ฮ่องสอนแล้วไหม
ขึ้นมาแล้ว
ก็ติดตามอยู่ทั้งของเพจทั้ง
ครับ
สองคนด้วยกัน
โอ้
มาติดตามมาได้เด้ว่าซื้อลอตเตอรี่เด้
ครับ อืมต้มตกปลาเนาะ
ต้มให้มากินต้มปลาหาแซ่บนะ
อืมนี่ว่าต้มคนทำมาหากินที่ว่าตกปลา
ที่พะเยานี่ก็ อ๋อเดี๋ยวว่านั่นพะเยานี่ก็ บรรยากาศดีนี่
บรรยากาศดี อันนี้แซ่บ
อร่อยฮะ
กระดุ้งอ่ะ
พอดี
กระดุ้งนี่นุ่มมากเลย
ถึงว่านะไอ้เมื่อกี้พ่อค้าลอตเตอรี่บอกมากินกี่ครั้งกี่ครั้งก็รสชาติ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลอตเตอรี่บอกมากี่ครั้งรสชาติเหมือนเดิม
แม่นมาสิเทียก็คือ
รถใหม่แล้ว
ไม่เห็นแล้วโอ้มัน มีคนลูกค้าหลายแต่เก่าเลย
ใครมาไม่มีป้ายนะครับพี่น้อง มาจากถนน R3A มุ่งหน้าจากสนามบินนะครับ ทางจะไปอำเภอเชียงแสน
จนเหรอ ป้าย
รถจน
รถปีอันปีนมาจน เขาลงเขา
ทางก็ตรงๆเนาะ เนี่ยบอกกอกขนาดเนาะ บ้านบ้าน แก้เผ็ด
ซิมเบิ่งอันนี้นะ กินกันไหน นี่บ่
เอาข้าวนิดหนึ่ง
อร่อยเจ้า
นี่อร่อยเนาะ
อร่อยเลย
เอาหลาบมันหลาบไปวัดเหมือนเจ้านี่สร้างแม่มันไว้18เมื่อไรเขาไปเอาอีก
ได้กะ
เนาะเพราะว่าถ้าเอา19เหมือนเจ้าเหมือนมันจะแบบตัน
มันบุญได้ไป
จะไปวัดไง
ลาบต้มขม ลาบต้มขม ไอ้อันจิ้นลาบก็ จิ้นลาบ7 โลเนาะ
ถ้ามีคนช่วยอ่ะก็ตันของหลักคำเดียวนะ
เลยเอาก็เพื่อหมดแล้วดีกว่าค่ะ
ก็ตังได้เขาก็มาใส่ตู้เข้าไปเลย
อันหนึ่งก็แกงไอ้แกงต้มเลยสัก10 โล แล้วก็ลาบสัก7 โลเนาะ
ไอ้
เพราะว่าพอยเนาะกลับไปวัดกับยังละโมใหญ่แล้วน่ะ
แล้วอย่างอื่นเสริมมั้งกะ
อันนี้จะทำบุญอะไรทำบุญ
100 วัน
ทำบุญได้วัน
100 วันพร้อมทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะกะมันในพรรษากระจำมันต้องถามเจ้าละได้โยมเป็นยัง
ทำบุญร้อยวันให้พ่อเนาะแล้วก็ ฉลองขึ้นบ้านใหม่
วันเกิดเขาตัว
มันเกิดด้วย
ตรงแล้วก็เลยอ่ะ
อ๋อโธ่
ตรงวันเกิด
ยิ้มกันนะเฮ้ยเดียวเดียวป่ะใส่ซองเดียวเดียว
ลาวของน้ำจะใส่ก่อน
โอ้ จัดเต็มทีเดียวเลยเนาะ
จะเต็มจะเต็ม
ขึ้นบ้านใหม่
ฉลองวันเกิด
ฉลองวันเกิดทำบุญให้พ่อ
แล้วก็ทำบุญ ให้พ่อ100 วัน
โอ้
ก็ดีอยู่บ่เมื่อยหลายเทื่อ
ก็ว่ามันตรงเป๊ะพอดีอะครบ100 วันพอดีอะ
อย่างนั้นก็ต้อง19วันที่19ใช่ไหมอย่างนั้นก็ต้องตั้งแต่วันที่16หรือ17ก็เอากัน
ก็
ไปดูบ้านสวนใหม่เสียวัด
อ่าใกล้ละใกล้จะเสร็จแล้ว
บ้านสวน อาจารย์จะพูดเลยมั้งก่อน
สวยเพื่อ
ยามมื้อเช้าเราไปวัดเนาะ
นะครับ
โอเค
ฉลองบ้านสวนใหม่ วันเกิดด้วย
เนื้อนุ่มดีดี
เอานั่นก่อน ห้องจะขวัญเอา สาวเชียร์เบียร์มาก่อน
เอาก่อ <laughs> เอาก่อ
เอาก็
เอาสักสองคนก่อน
หอยไผ่ หอยไผ่
ก็เอาทั้งหมด
ถ้าหม้อมันได้จ้างหัวนักร้องมันนะ เขามันต้องได้ร้องนักร้องร้อง
เอาไปแจมหน่อย
เอามันแจ๊บเอา
ได้กันแล้วจ้างเหรอเอามีมือใจ
ผู้หญิงกะ ใจเบากะ หญิงก็สองคน
คนเอาคนหนึ่งสองคน
สองคนก็เอาลำโพงเขาได้กันลำโพงเขานี่กะ
ได้
เขากันนี่กะคือกินกันม่วนนี่กะ
เป็นไฟเดซังเด้อ จีนแม่มันอะ
เอานักร้องบ่
จีน
บ่ใหญ่สิหาหรือว่า
18มาเลย
เดี๋ยวก่อนเอาเดี๋ยวก่อน นี่เอาเรื่องจีนกะ
เออ
เอาจับไปนิดนึงจะมุนนั่งฝั่งนู้นละ เอาได้ มันต้องไปตรงกับวันศีลเนาะ
บอ
ถ้าไม่ตรงกับวันพระได้
ยายถามไอ้อ้อมให้ยายจะเป็นคนจ้างนักร้องเอง
เออ เราต้องร้องทั้งสองคนนี่มันได้ร้องเสียงเขาน่ะ
เดี๋ยวให้ยายไปจ้างไอ้อ้อมเพื่อนฉันอ่ะ จะร้องเพลงเพราะอยู่
แต่มันเพลงร้องเพลงอีสานไม่ใช่เหรอ
สารนั้นนะเอาเลยคนอีสาน
บอกอ้อมพี่ เดี๋ยวเราจะโปรโมทใน YouTube ให้ เราไม่ได้จ้างเป็นเงินนะ
<laughs> อ๋ออ้อมโอเคร้องเพลงมวนอยู่
ร้องเพลงมัน
กลางวันหรือกลางคืนอ่ะ
เพราะว่า
ฮะ
เขากินเมื่อวานในเขากิน 19เมื่อวาน
บอกว่า
ต้องถามมันก่อนเพราะว่าช่วงนั้น
แต่ว่า
อ๋อถ้าแบบนั้นจวนเซียนผมมันได้ด้วยกัน
มันหลาย
เมื่อวานน่ะตอนไอ้คมตัวอะไรไง ฝากจวน
ถ้ามันว่างนะ
เพราะว่า18เมื่อแรกก็ได้เตรียมครัวเตรียมอย่างไว้ไปวัด
ก็ต้องบอกล่วงหน้าแหละบอกชัวร์ๆหมอก็บ่ได้เครื่อง
ก็คือกินวันที่19กลางวันเหรอ ปัดโท
ก็บ่บายบายนะก็ได้เหรอ
บ่หมายถึงว่าจีนจะได้ตึงมา 18
บ่ จีนเนี่ยนี่อยู่แล้วแต่อุ้นว่ากินเนี่ยกินกันเนี่ย
จะได้เนี่ยไปวัดพระเจ้า ก็ถวายเพลพระเนาะถวายเพลพระ11 โมง
ก็นั่นนี่ก็ถวายแล้วก็นั่นก็ก็บ่ายก็ช่วงบ่ายไปก็
ถวายเพลพระแล้วก็กินนะไอ้ คนน่ะ
อืม
<coughs> ก็ถ่ายเอาที่ในเมืองน่ะ แต่ว่าวัดอีสานก็ต้องได้เอาลาบเอาก้อยมา
เอาจัดไป
แล้วก็ตรงแต่วัดเมือง
เอานักร้องตัวหน่อย ใครเป็น FC โรงเรียนอยู่แถวเจ ใครเป็น FC อยู่แถวเชียงราย อยากเป็นนักร้องมาเนาะ
<laughs> โปรโมทงานได้เลย
โปรโมทให้ด้วย
ก็มีแต่นักร้องเดี๋ยวรอบาน
ไม่เดี๋ยวภาคอีสานก็มีอะไรจอห์นนี่มิวสิกของเราจะเอาอะไรลุงเด่น <laughs> ลุงเด่นรถแห่ไหม
เผื่อมีเงินจะทำรถแห่
เราต้องเอาหาเด็กเข้าสังกัด
โอปอมิวสิกครับเราโอปอมิวสิก
โอ้แซ่บเด้อพี่น้องเฮ้ย
กินไม่เอาไปมันจะหมดแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าครับถึงพูดแล้วนะยุ่งเลย
กินข้าวเสร็จแล้วไปแล้วพี่น้องมีโอกาสก็ลองมาชิมดูนะครับร้านพ่อหลวงดาวลาบซ่า5 ดาวอร่อยจริงเดี๋ยวให้เห็นเส้นทางการเดินทางเราหน่อย ไปกันแล้วเด้อ แซ่บหลายแซ่บหลาย จ้าจ้า ครับลำหน้ามาชิมไหมครับแซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
พ่อจำจะบ่ได้
จำบ่ได้
จำมาได้ป่ะจำลูกเขยมาได้ป่ะ
จำลูกเขยก็บ่ได้ เพราะว่ามีแต่ ภูมิงามไงลูกเรียนกัน โอ้ ครับ
วันหลังมาที่ไม้พอเด้อขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆ จ้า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  ใครอยากมาชิมก็มาชิมพี่น้อง ฮะ ฮะ
พอดีเลยมั้ง
พอดีกันทุกคนเลย
ดีเลยพ่อ
ผมกันเปี้ยเลยว่า
ครับร้านน้อยๆร้านน้อยๆแต่ว่าแซ่บ
ไปแล้ว
พ่อติดตามอยู่ตลอดนะคนไปแซะฮอด ไอ้งดนี่ยกพวกอะยก
อุบลด้วยบ่
อุบลบ่อะพ่อประจำนะพ่อว่าจะคอมเมนต์ไปยกพ่อกันเลยบ่ พ่อเห็นวัดเลย
ครับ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  ไปแล้วเด้อครับเด้อ วันนี้ เจมนขับเองเลยครับเจมนบอกเสียว่าขับช้าแล้วลุงตู้รถตู้โรงเรียนไปไม่ไหวนะ อย่าแซงกันไกลเกินนะเดี๋ยวจะแวะซื้อเห็ดตรงนั้นนะที่เราเคยไปซื้อกันนะเผื่อเจอ ไม่เป็นไรไปด้วยกันได้แหละ
เราผมจะเข้าสู่โหมดเข้าเฝ้าพระอินทร์แล้ว
โอ้โหสบายเว้ย
เพราะว่าตื่นตี 4นี่ยังไม่ได้หลับเลย
โอ้โห อ่ะหลับไปเลยยังไปรับหลังรถเขา หลังรถตู้ เปลี่ยนที่นอนใหม่สุดยอดเลย เมียงอมเมียงอม ไปพี่น้องเอ็งรถตู้ไปที่นอนใหม่นะพี่น้องวันนี้อู้หมอนอย่างเนาะ ที่นอนใหม่แบบโรงแรมพุ่นอ่ะหนาแบบฟูบ5 ฟุตใส่สบายเลยลำโพงมาเครื่องเสียงเต็ม
โรงแรม4 ดาวคนนั้น
ฮะ4 ดาวแล้ว5 ดาวยังไม่ได้ เสียว่าเขาตื่นมาขายของตั้งแต่ตี 4ก็ยังไม่ได้นอนก็เลยเปลี่ยนให้เจมนขับเจมนบอกทำไมให้เจมนขับ วัดขับช้าว่ะตายแล้วรถตู้โรงเรียนจะทันไหมล่ะ ไป
เดี๋ยววันเล่าใส่ สิ่ง
จวดด้วย เสียวัดซื้อให้ขับแต่รถยุโรปอย่างเดียวรถญี่ปุ่นไม่ให้ขับเลยอะ ขับรถญี่ปุ่นยานเจมน
เซฟเมียดีนะลุงวันนี้
บอกซื้อโตโยต้าคันนั้นเอาไหม สายหัวอย่างเดียวเลยจะเอาฟอร์ดอย่างเดียวเลย ตายแล้วเรากลับรถผิดทางก่อนเธอ
ถอยมาแล้ว บอกแล้วต้องให้เจมอนออกมาก่อน
ถอยออกอย่างได้ รถยาวแล้ว
บอกเจมอนกลับ
โอ้ล้างรถใหม่ไหมล้อดำ <laughs> ล้างรถใหม่ล้อดำปีเลยเดี๋ยวคิดเปอะ ไผ่ว่าล้างรถหน้าฝนนี่ ล้างรถหน้าฝนเหรอดู
รถติดไหมระวังติดลมเด้อ
เราไปหัวเราะใส่เขารถเราด้วยนะ ไม่มีโฟเนี่ย ฟีฟิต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 อยู่โทรหานาเล่รถไถมาลากแล้ว นาเล่มากินลากก่อนนาเล่ โอ้ปีนี้นาเล่เข้าพรรษาพี่น้องเด้อ
เข้าพรรษาลุงเด่นบ่มีคู่หูแล้ว
นี่ก็เข้าอยู่นี่ไง
เข้าอะไรเมื่อคืนเธอก็เข้าอะไร
เข้าบาร์เข้าผับ ไปแล้วพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับมาหลังมาไหม เข้าผับเข้าบาร์ งานการก็ลาทั้งปี
มันเป็นลงยังไงเนาะอ๋อมันเป็นถนนแบบนี่เธอ
โล่งเนาะ
บอนเป็นไอ้ทางไกลระดับคือพอว่าเลย ปะ
ก็จะ ขับรถยาวๆ จนถึงนู่นแหละอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่วันนี้ใช้เส้นทางจากอำเภอแม่จัน ไปเส้นแม่จันครับจะไม่ไกล
ค่ะ
ข้ามแม่จันไปก็เป็นจังหวัดเชียงใหม่แล้วอยู่ติดกันเป็นอำเภอที่อยู่ติดกับ ท่าตอนไหม
ไปทำไมนู่น
จะกลับรถโอ้โหเจ๊มนไวจริงว่ะ แป๊บเดียวไปนู่นแล้วรถเจ๊มนอ่ะ
ยูเทิร์นแล้วเนาะ
ก็สวยไปอีกแบบนะ
อะไรก็สวยไปอีกแบบ
ฟอร์ดตัวเนี้ย บอกให้ซื้อโตโยต้าซื้ออีซูซูไม่เอาเด็ดขาดเลย เจ๊มนขับรถไว
ไปเดินทางกันต่อเลยเนาะลุงเด่นเนาะ
ไป มาแล้วครับพี่น้องวันนี้ ฝนไม่ตกครับ 2-3 วันก่อนฝนที่นี่ตกหนักมากที่เชียงรายครับวันนี้อากาศเริ่มจะดีครับทะเลหมอกก็สวยนะ
บรรยากาศบนดอยไหมงามค่ะเนาะ
วันนี้เราจะไปฉลองวันเกิดช่างขวัญบนดอยนะแต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่าที่ไหนครับต้องรอติดตาม รู้สึกว่าจะมีเด็กเอ็นด้วยนะ เอาแล้วขึ้นรถเสร็จตาเธอเริ่มจะแข็งแรงแล้วนะพ่อเนาะ เริ่มจะเข้าสู่โหมด autopilot พี่น้องนี่ก็ เราจะไปเส้นอำเภอแม่จันครับ วันนี้ทะเลหมอกหลายๆจุดสวยครับเชียงรายน่าเที่ยวครับพี่น้องช่วงนี้อากาศดีนะที่พักอะไรก็ไม่แพงนะครับ
มีทุกดอยเลย
อาหารก็อร่อยนะมีทุกดอยเลยเป็นภูเป็นอันนี้ก็จะอากาศดีหมด แวะเติมน้ำมันไหนเนาะเติมนี่ไหม
ตอนนี้เธอบัตรมาได้ไหมได้กินกาแฟฟรีแก้วนึงแล้วเนี่ย
พี่เป็นบัตรเขียวแล้วนะ
อ๋อบัตรเขียวแล้วเหรอ
เติมปั๊มนี่แหละนะอ่ะ ชื่อ นี่มีแม็กแคมด้วย แม็กแคมอันนี้เหมาะมากสำหรับใส่แคมปิ้งครับพี่น้องเราเวลาเรามานอนแล้วก็มีห้องอาบน้ำมี ใครมีเป็นสมาชิกของบัตร PT นี่ก็เอา บัตรไปตืดมีไฟฟ้าให้ใช้มีทีวีให้ดูมีเครื่องซักผ้า
นอนใต้ท้องรถก็ได้
เดี๋ยวเติมน้ำมันแป๊บหนึ่งครับ ฝาน้ำมันอยู่ฝั่งเธอเนาะ จำไม่ได้ว่าฝาน้ำมันอยู่ฝั่งไหน เติมน้ำมันแป๊บหนึ่งครับเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวมาแวะซื้อของขวัญ ไปให้ช่างขวัญ ความสุขของขวัญไม่ใช่มั้ย
เออ
วันนี้มีหลายอย่าง มีน้ำองุ่นไปให้มีน้ำลำไยไปให้ แล้วก็มีซี่โครงวัวยักษ์ไปให้
อ่ะ
แล้วก็จะหาซื้อของฝากอีกนิดหน่อย
จ้ะ
นะ ก็เจมนไปเลี้ยวจนน่าจะถึงเชียงใหม่แล้วตอนเนี้ย
ไกลพอแล้ววันของขวัญ
รถตู้นี่ขี่เท่าไหร่ขี่100เดียวเองเหรอเราทำไมเราขี่ไม่ไหวนะ ก็ค่อยไป ก็ไปแล้วพี่น้องสำหรับ EP นี้มีโอกาสเราไปชิมนะครับร้านลาบซ่า5ดาวนะครับรสชาติก็ถือว่าใช้ได้เลยอยากสายเนื้อสายลาบอยากกินอาหารอีสานเราไปชิมดูครับก็เป็นร้านบ้านๆสองตายายนะถือว่าอร่อยครับพี่น้อง
ค่ะ
ไปละสำหรับ EP นี้ขอตัวไปก่อนเราเจอกันใหม่ EP หน้าครับพี่น้องขอขับรถแบบยาวๆเลยเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลุงเด่นกับผู้จัดการส่วนตัวขอตัวไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณ FC นะจ้า
บาย ตัวเมืองแม่จันแล้วนี่แม่จันแม่จัน แม่จัน